โดดด้วย
เลย ปล่อย
เร็ว ลงเรียบร้อย
หายใจไข่เลย
เร็วเร็วเร็วเล่นเองเล่นเองเล่น
เรียบร้อย เรียบร้อยนี่เนี่ย
แจ็ค ไปช้าไปไปโดด
โอ้
เลย
เอาโดด แค่นั้นแน่ จังหวะนี้
หนึ่งศูนย์
อ้าวทำอะไรพี่ยน
เลย อะไรแล้วอะไรแล้ว
อ้าวอะไร
เรียบ
อ้าวอะไร
เรียบ
อ้าวอะไร
เรียบ
อะไรพี่ยน
ตายเลยแล้วเขาเขาอัดอยู่เลยนะ
สองศูนย์สองศูนย์
จะทำอะไรพี่ยน
มา
เอาเสร็จลูกเนี้ยของเราละ
เร็วได้
แจ็คแล้วโดดด้วยโดด
เรียบร้อย
เอาตีโดดตีโดดมาโดดมา
รอพี่ โดดด้วยโดดด้วย
นะมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
เร็วเลย
เล่นเล่น
เรียบ
เอ้ย
ยาว
เอ้ย
ปล่อยปล่อย
เล่นเล่น
เอา
เล่นได้
เอา
เล่นเล่น มามามา
เรียบร้อย
มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
มาตูด
ดิอ้าวหนึ่งห้า
ยามจับสวยยามจับสวย
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
เฮ้ยเปลี่ยนตรงยัง
อีกลูกครับ
เท่าไหร่
ห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าครับหนึ่งห้าครับอีกลูกอีกลูกหนึ่งห้า
เฮ้ยทำไมเสียงไม่ไหว
ไปทางไหนครับ ตึ้มดื่ม ตึ้มดื่มโหแจ๊ค
ผมชกไม่ได้ขอโทษ
เจ็บเรียบร้อย
กลางนี่
เรียบร้อย
ไหนครับ
ไปไปไป พยาโดดด้วย
เฮ้ย
เร็ว
เด็ดไป
เล่นเล่น
เรียบร้อย
มามา
เรียบร้อยเรียบร้อย
ห้าห้าสาม
เรียบร้อย
มันหลุด
มันจะรู้
ไป
โทษโทษเลยลุง
ต้องตีแปด เอาขึ้นตีก่อน
เอาไปลุกเอา
เฮ้ย
อ้าไปลุกนะ
เฮ้ยอะไรใจไม่ดีนะเนี่ย
นั่นแน่นั่นแน่
ปล่อยดิพี่
ไหล
แจ็คโดด
ไปแก้ไปหน่อย
โดดด้วย
เฮ้ยเหลี่ยมดี
เรียบร้อย
ทุนทุนเข้ามาเข้ามา
เอาโดดด้วยเร็ว
เฮ้ยสวยมากแจ็ค
ได้นะได้นะเด็ด
เอาดิพี่ เอาดิพี่ไม่เป็นไร
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไป เอาดิไปดิเออ
นี่
เสียแล้วเอาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไงแล้วเรียบร้อย
เออ
ไปไปไป
เฮ้ย เอาละ
ช้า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 ใจเย็น
เอาละเป็นการแล้ว
เรียนตรงเหรอวะ
แปดเท่าไหร่เก้าเท่าไหร่
บ้า
เออ
ศูนย์อะไร
ยังไม่ศูนย์
เดี๋ยว
ศูนย์เท่ายี่สิบเท่า
แปดแล้วผมต้องแปดแล้ว
ไม่ใช่
ผมต้องแปดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมเจ็ดอยู่
ตอนแรกเจ็ด เออแปดสามแปดสาม
แปดหรือเก้าเนี่ยแหละต้องเก้าแล้ว
เก้าสี่
ไม่ใช่เก้าก็ยังเจ็ดอยู่เลยจะมาเก้าอีกไงเนาะ
ต้อง แปดสี่แปดสี่
แปดสี่
แปดสี่ก็ไม่ลงดิพี่
ไปแต้มนะพี่ต้องสื่อแต้ม
แปดสี่ก็ไม่ลงดิ
อันนี้เสิร์ฟอีกลูก
ไม่มีครบแล้วไม่ครบแล้วเหรอ
ยังยัง
ยังเหรอ
ต้องสึกสองลูก
เอาสี่ตาสี่ตา
ได้นะเรารับนะโอ้ยโทษเลย ไหลไปเลยไหลเลย
เปิดนะเปิดนะ อ่ะเปิดแล้วเอาไป โดด
เอา
เลย
ด้วย
เลยเลยเลย
เลยเลย
โอ้ยคิดขอโทษขอโทษ
เอาละ
โทษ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 
แปดห้า
เอาสามได้เอา ได้นะ
เอาไป
เปิด
เอายก
เล่น
เออ
ถ่ายตลอดนะอย่านิ่ง ไม่ต้องกดไม่ต้องกดวาง
ถ้าถ้าพี่ยกไปเงี้ยเล่นจะหม่งลำบากไง
เก้าห้า
ใช่ไหมล่ะเล่นจะหม่งลำบากถ้าพี่ยก
อันนี้แบบยาว
ถ้าพี่ยกไปเงี้ยเล่นหม่งลำบาก
เก้าหกไม่เป็นไรพี่ยกมา
เอาได้ลองนะลองแต้ม
เก้าหก พี่ยาวไปไปดิ
เอ็ด
เอาเตะเตะซ้ายอ่ะ
ตายตรงไหนแล้ว
โดดโดด
อ้าว อ้าวครับไปโดนครับไปโดนครับไปโดน โดนครับ
อ้าวไม่โดนพี่เล่
ไม่
นิดเดียว
หกศูนย์
ศูนย์ครับ
แจ็ค ตรงขาแจ็ค
พี่โอ้
เรียบร้อย อะไรนะ
ผมจะปิดที่พี่แล้ว
อะไรนะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์นะอย่าประมาทอย่าประมาท
แต้มเดียวนะเดี๋ยวมา ไปมาเอ้ยมา
เรียกยาวมงเลย เรียบร้อย
ร้อย
แปด
งงหัวกูเลย
อะไรนะเอาแจมแจมแจมทันทันทันนะเอาแล้วใส่ตืมก่อน
อะไร มาเกมนะเกมเกมเปิดมาเปิดมา
ไปเลี้ยงแล้ว
โดนโดน
เดินเลยเลย เอาละเอาเราละเรานะเรานะ
โทษโทษโทษ
ศูนย์เก้า ไปหลังไปเลยย้อนหลังหลัง ชนชน
ยาว
ปล่อย
เล่น
เก้ารถ
ว้าวเลย
เอ้ย
เจ็บ
ดีพี่ ไม่ได้อะเรียวไง
พี่